มาที่บูธอีซูซุนะครับ เครื่องยนต์ใหม่เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย เครื่องยนต์ 2.2 Ddi นะครับ มาถึงก็เจอใบโปรโมชั่นแล้วก่อนเลย 0.99% หรือผ่อนสำหรับปีแรกนะครับ 9,000 เท่าไหร่เนี่ยก็ไปคูณเอาไปดูเอานะครับ โปรโมชั่นนี้ถึง 10 ธันวาเท่านั้นนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัว จริงๆ ตัวเครื่องยนต์หรืออะไรเงี้ยเราพาไปทดสอบที่สนามช้างกันมาแล้วนะ เป็นรถที่ 2.2 นะ มันจะแตกต่างก็เป็นธรรมดา เครื่องมันจะแรงกว่าตัวที่เป็น 1.9 นะครับ แล้วก็แต่ว่ายังไม่แรงเท่า 3.0 นะครับ แต่ว่ามีความประหยัด มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแรงม้ากำลังดีนะครับ ไม่มากไม่มายไม่เหมือนตัวที่เป็น 3.0 นะ 3.0 อาจจะแบบว่าอาจจะว่าโอ้โหมันจะตึงไปหน่อย มันอาจจะบริโภคน้ำมันมากกว่าตัว 2.2 ไปหน่อย เขาก็เลยเอา 2.2 มาเติมเต็มตรงนี้ครับ แต่ว่าดู 1.9 ยังมีขายอยู่ ตัว 3.0 ยังมีขายอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดของตัวที่เป็น 2.2 Max Force นะครับ DDI นะ ก็ยังมีหมดครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว D-Max นะครับ จะเป็นตัว MU-X นะครับ มีมาให้ดูหมดเลย รวมถึงตัวที่เป็น Off Road ที่เป็นตัว Spark นะ ที่จะเป็น Spark 4x4 นะครับ มี Diff Lock ให้ด้วยนะครับ ด้านในก็จะเป็น อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว อันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ยังมีเกียร์ธรรมดาด้วยนะนี้มีตกแต่งให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวที่เป็น 4x4 Diff Lock นะครับ มีตกแต่งเขาไปตกแต่งที่เป็นตัว MU-X เยอะแยะมากมายนะครับ และนี้ที่เป็นตัว RS นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของตัว 2.2 Max Force แล้วนะครับ ก็จะมีโลโก้ตัดด้วยขีดเขียวอะไรเงี้ย ส่วนนั้นก็จะเป็นตัว 2.2 นะครับ ตัว Highlander นะครับ ที่เป็นตัวของ Isuzu 2.2 Max Force นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ความเป็น Isuzu นะ เขายังมีในส่วนของตัวที่เป็นตกแต่งเอาเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัว safety car นะครับ ที่สามารถจูนแรงม้านะครับ จากเครื่อง 2.2 นะครับ ได้ถึง 250 แรงม้า รวมถึงแรงบิดสูงถึง 515 นิวตันเมตรนะครับ คันนี้แบบว่าเต็มเหนียวเต็มข้อมาเลย นี่ จูน 250 แรงม้านะครับ จากเครื่อง 2.2 Max Force นะ ก็ใครที่ชอบความเป็นอีซูซุนะครับ มาดูได้นะครับ เขาจะมีการตกแต่งหลากหลายรูปแบบนะว่าจะเป็นตัว Racing นะครับ ตัว Off Road นะครับ หรือว่าตัวธรรมดาสายครอบครัวก็มีนะครับ หรือว่าใครที่อยากดูเครื่องยนต์นะครับ ก็เปิดดูสบายๆเลย เครื่องยนต์ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายครับ รวมถึงจะมีตัวนี่เลย ใครอยากประสบการณ์เข้าไปนั่งในรถแบบนี้นะ เขาจะใส่แว่น VR เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ชื่นชอบมาที่บูธอีซูซุเลยครับ มาดูเครื่องยนต์ 2.2 Max Force กัน